ความเดิมตอนที่แล้ว กิ๊บเกิดมาโดยมีความทรงจำของชาติก่อน เวลาผ่านมา 50 วัน กิ๊บค่อยๆเติบโตขึ้น มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในชีวิต แต่กิ๊บก็ยังคงไม่ย่อท้อต่อความฝัน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Sims 4 100 วัน เกิดใหม่เป็นไอดอล ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กิ๊บด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันต่อเลยค่ะ วันที่ 51 ตื่นมาปุ๊บกิ๊บก็ได้รับจดหมายเป็นบิลค่าบ้าน 9,946 บาท ถ้าไม่จ่ายจะโดนตัดไฟและยึดของ มันถึงเวลาอันสมควรที่กิ๊บจะย้ายหนีแล้วค่ะ กิ๊บรีบเข้าเว็บมหาลัย แล้วกดสมัครเรียนทันที แน่นอนว่ามหาลัยที่กิ๊บจะเข้าก็คือมหาวิทยาลัยไปเซลเตอร์ ส่วนวิชาเอกที่จะลงเรียน เนื่องจากมันไม่มีวิชาการเป็นไอดอล กิ๊บก็เลยต้องเลือกลงเรียนการละคร โดยหน่วยกิตที่กิ๊บจะจบได้ก็ต้องเก็บทั้งหมด 12 หน่วยกิต ซึ่งต่อ1เทอมเรียนได้ 4 หน่วยกิต กิ๊บก็เลยลงวิชาหลัก 3 ตัว แล้วก็วิชาทางเลือกอีก 1 ตัว เลือกหอพักแน่นอนว่ากิ๊บขอเลือกหอใน ไม่เอาเรียนที่บ้านหรอกดูแลค่าใช้จ่ายไม่ไหว แล้วกิ๊บก็ได้ทุนการศึกษา 3 อันทำให้ประหยัดไปเยอะเลย เลือกเสร็จทุกอย่างกิ๊บก็ขายบ้านแล้วก็ย้ายเข้าหอทันที สบายเลยค่ะ ขายทิ้งทั้งหลังได้ 45,000 กิ๊บเลือกห้องพักที่มีเตียงสีชมพูทำการล็อกห้อง จองเตียง แล้วก็ตั้งรหัสคอม ห้องกิ๊บนี่ไม่ว่าใครก็ห้ามเข้า แต่ห้องคนอื่นนี่กิ๊บแวะเข้าไปทุกห้องเลย
Nope.
ในหอพักมีชั้นหนังสือการ์ตูนด้วยค่ะ แบบนี้ต้องมาหยิบอ่านสักหน่อย ระหว่างอ่านกิ๊บก็มานั่งดูตารางเรียน มีเรียน 4 วิชานี่ต้องทำการบ้าน 4 อันเลยนะเนี่ย แต่ในตอนที่กิ๊บกำลังเปิดคอมตั้งใจหาข้อมูลเตรียมบทเรียน จู่ๆโซเฟียก็ชวนมาเที่ยวงานกิฟคอนซะงั้น ไปดิคะไปดิคะ ชีวิตมันก็ต้องมีสังคมบ้างอะเนอะกิ๊บตรงไปเล่นที่เครื่องเกม3มิติ พอโตแล้วนอกจากต่อบล็อกหรรษา กิ๊บยังสามารถเล่นเกมอื่นได้ด้วย และที่พิเศษไปกว่านั้นกิ๊บได้ขึ้นจรวดบินออกไปนอกอวกาศ จะออกไปแตะขอบฟ้า เอาไม่ใช่ อะไรเนี่ย ออกไปแตะดวงจันทร์ใจของกิ๊บจดจ่ออยู่ที่ดวงจันทร์แล้ว กิ๊บควรจะโคจรรอบๆ แล้วสังเกตหรือพยายามลงจอดดีล่ะ ลงจอดมันจะอันตรายไหมอะเอาเป็นกิ๊บโคจรก่อนดีกว่าเนาะ กิ๊บกลับลงมาบนพื้นอีกที งานก็จบซะแล้ว ในตอนนั้นเองก็มีแจ้งเตือนว่ามีงานแข่งร้องคาราโอเกะ ครั้งก่อนกิ๊บเพิ่งชนะไป ครั้งนี้กิ๊บก็คิดว่ามันน่าจะสบายๆอะแต่สงสัยกิ๊บจะเลือกเพลงไม่ค่อยเหมาะ คะแนนเลยออกมาน้อยกว่าที่คิด แพ้ไปตามระเบียบ จบงานทุกอย่างกิ๊บก็แวะกลับมาที่หอตอนตี 2กิ๊บรีบมาหาข้อมูลแล้วก็ทำการบ้านมหาลัยทำเพลินๆจนเช้ากิ๊บก็ไปนอน แต่ดูวันเวลาพลาดไปหน่อยค่ะ นอนไป2 ชั่วโมงก็ต้องรีบตื่นไปเรียนแล้ว ชิบหายมากๆ ดูสภาพกิ๊บดิคะ ฝนก็ตกอีก ตึกเรียนก็อยู่ไกล เป็นการเริ่มต้นเทอมใหม่ที่เลวร้ายที่สุด เรียนจบวิชาหนึ่งปุ๊บก็ต้องไปต่ออีกวิชาหนึ่งปั๊บ เหนื่อยแทบขาดใจ เมื่อวานไม่น่าจะออกไปเที่ยวหรืออยู่ทำงานจนดึกเลย กิ๊บกลับมาที่หอ กดมาม่าออกมาจากตู้แล้วก็เอาไปเวฟ ชีวิตเด็กหอสุดๆเลยค่ะ คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่มาเรียนมหาลัย แค่วันแรกก็อยากจะลาออกแล้ว กินมาม่าเสร็จยังไม่ทันจะได้นอนพักเลย วิชาต่อไปก็เริ่มต้นขึ้น เกิดมาไม่เคยทรมานขนาดนี้ในชีวิต ยังดีที่เรียนแค่ชั่วโมงเดียว เรียนเสร็จกิ๊บก็กลับมานอนสลบเป็นตาย ตื่นมาอีกทีก็ตอนเที่ยงคืน สภาพเน่าที่สุดในชีวิต กิ๊บเดินมาอาบน้ำอาบ <laughs> เดี๋ยว เอาจริงดิ อาบอย่างนี้เลยเนี่ยนะ โอ้โห กิ๊บรับไม่ได้ อาบแบบนี้มันไม่ได้จริง แล้วห้องน้ำรวมชายหญิง โอ้ อย่างน้อยมันก็ควรมีประตูกั้นอะไรบ้างไหมเนี่ย โอ้โห นี่มันอารางชางเกินไปแล้ว วันต่อมาโชคดีที่วันนี้กิ๊บมีเรียนแค่วิชาเดียว เรียนเสร็จก็กลับมาเล่นเกมเพราะเครียดเกิน แล้วก็นอนน็อกตื่นมาดึกๆค่อยทำการบ้าน รู้สึกช่วงนี้ตารางเวลาชีวิตของกิ๊บมันเพี้ยนมากๆ จริงๆไอดอลควรจะนอนให้เป็นเวลาไม่งั้นหน้ามันจะโทรมแท้ๆเลยนะ วันที่ 54 กิ๊บตื่นมาทำการบ้านตั้งแต่ตี 4ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะว่าที่นั่งดีๆทำไมไม่ไปนั่ง มานั่งทำอะไรบนเตียงเพื่อนห้องข้างๆก็ไม่รู้ทำไปได้2วิชาใช้เวลาตั้งแต่ตี 4ยัน9โมงเช้าอย่างนานเลยค่ะ จากนั้นกิ๊บก็ออกไปเรียน เรียนเสร็จกลับมากิ๊บก็นอนน็อกไปเลย ตื่นมาอีกทีก็2ทุ่ม เวลาในการใช้ชีวิตเพี้ยนกว่าเดิม ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยกิ๊บก็มานั่งทำการบ้าน ทำการบ้าน แล้วก็ยังคงทำการบ้าน ทรมานมาก ไม่อยากไปเรียนแล้วอ่ะ กิ๊บอยากจะไปไล่ตามความฝัน แต่ก็แบบถ้ากิ๊บหนีออกไปตอนนี้ก็เท่ากับกิ๊บยอมแพ้ดิวันต่อมากิ๊บตื่นตี 4อีกแล้ว มาทำการบ้านอีกหนึ่งวิชาที่เหลือ นั่งทำยาวๆยัน 11โมงเช้ากว่าจะเสร็จ แต่พอเสร็จแล้วมันก็โล่งเหมือนกันนะคะ ไหนๆนี่ก็เป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ กิ๊บชวนเพื่อนๆมาเที่ยวงานเทศกาลแห่งรัก ดื่มยาเสน่ห์กันเป็นหมู่คณะ แล้วก็ซื้อซูชิมานั่งกิน ว่าแต่นี่กิ๊บเพิ่งสังเกตนะเนี่ยกิ๊บจับตะเกียบด้วยมือซ้ายนี่นะ แถมยัง ใครเขากินซูชิแบบนี้เนี่ย นั่งคุยกับโซเฟียสักพักก็มี FC เดินมาขอถ่ายรูป เอาแล้วค่ะ กิ๊บเริ่มเผยความดังให้เห็นแล้วค่ะไหนๆก็ไหนๆกิ๊บก็เลยมาโชว์ความสามารถในงานเพื่อเพิ่มชื่อเสียงให้กับตัวเอง แล้วก็มานอนแผ่ planking อย่างผ่อนคลาย แต่แบบนี้มันก็จะดูผ่อนคลายเกินไปนะ พอวันที่ 56 เนื่องจากยังเป็นวันหยุด แล้วกิ๊บก็ทำการบ้านเสร็จหมดแล้ว กิ๊บก็เลยเอาเวลาว่างตรงนี้มานั่งวาดรูปหลายๆรูปเพื่อส่งไปหอศิลป์ จากนั้นกิ๊บก็สังเกตเห็นว่ากิ๊บสามารถอัพแต้มความดังได้2แต้ม กิ๊บก็เลยเลือกให้ตัวเองมีน้ำยาเซเลบซึ่งตอนแรกกิ๊บไม่ได้จะเลือกน้ำยาเซเลบหรอกนะคะ กิ๊บอยากจะเลือกเส้นสายแต่กิ๊บกดผิดอะและอีกอันหนึ่งกิ๊บก็เลือกให้ตัวเองมีสปอนเซอร์เข้ามาสำหรับสายวงการบันเทิงของแบบนี้มันจำเป็นนะเนาะ วันที่ 57 ตื่นมาปุ๊บกิ๊บก็ออกไปสอบปั๊บ ติวเตอร์อะไรไม่ต้องมีมันแล้วค่ะ ว่าแต่แป๊บเดียวก็ได้สอบปลายภาคแล้วโคตรเร็วเลย แต่เร็วๆแบบนี้ละดีค่ะ กิ๊บอยากจะเรียนจบเร็วๆแล้ว ระหว่างสอบก็มีเมลเข้ามาแจ้งว่า มีงานให้กิ๊บทำคลิปรีวิวสินค้าความงาม สุดยอดไปเลยค่ะ พอเริ่มมีคนรู้จักเยอะก็มีงานสปอนเซอร์เข้ามาด้วย สอบเสร็จกิ๊บก็ตรงกลับมาหน้าคอมทำการตัดต่อคลิปส่งลูกค้า รู้สึกเดจาวูเหมือนชาติที่แล้วกิ๊บก็ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆนะเนี่ย วันต่อมากิ๊บตื่นมาเร็วก็เลยติววิชาแต่เช้า แล้วก็ออกไปสอบ พอสอบเสร็จก็มานั่งเช็คคำตอบในสวนมหาลัย ดูแล้วน่าจะถูกเยอะอยู่นะ ตรวจคำตอบเสร็จกิ๊บก็ซื้อขนมปังกินรองท้อง เผลอแป๊บเดียว น้ำหนักขึ้นแน่ๆเลยค่ะ ฮะไหนๆก็สอบเสร็จหมดแล้ว มีเวลาว่างกิ๊บก็เลยมาที่โรงยิมมาวิ่งออกกำลังกายลดหุ่น วิ่งอยู่สักพักใบสรุปผลการเรียนก็ออก แล้วอะไรคือได้ B ลบอ่ะ กิ๊บคิดว่ากิ๊บทำเต็มที่แล้วเชียวนะนึกว่าจะได้ A ทุกวิชา แถมพอได้ B ลบก็เลยทำให้เกรดเฉลี่ยได้แค่ A ลบเท่านั้นเอง ทั้งที่มีวิชาที่ได้ A บวกตั้ง2ตัวแน่ดูผลสอบเสร็จกิ๊บก็ลงทะเบียนเรียนต่อเลย ถ้าไม่อยากจบช้า หรือเรียนหนักเกินลงทีละ4ตัวเนี่ยแหละค่ะ แต่แบบนี้ไม่ได้การแล้วค่ะ ที่เกรดออกช้าอาจจะเป็นเพราะกิ๊บลืมส่งการบ้านช่วงวันแรกที่เข้าเรียนหรือเปล่า คุณก็อยากปั้นการบ้านก็ต้องทำงั้นกิ๊บทำการบ้านในยิมเลยละกันทำเสร็จกิ๊บจะได้มาออกกำลังกายต่อ8โมงเช้าวันที่ 59 เพื่อผลลัพธ์ที่แม่นยำกิ๊บก็เลยออกกำลังกายพร้อมกับมีเทรนเนอร์คอยแนะนำพอถึงเวลาก็รีบไปเรียน ยังไงการบ้านก็เสร็จแล้วไม่ต้องห่วงอะไร เรียนเสร็จก็กลับหอ กิ๊บมาวาดรูปเพื่อส่งหอศิลป์รักษาค่าความมีชื่อเสียงของตัวเอง ดูสิคะผอมเพรียวใน2วัน <laughs> ชีวิตจริงทำได้แบบนี้ก็ดีสิ วันที่ 60 ระหว่างเรียนอยู่กิ๊บก็ได้รับเมลงานจากสปอนเซอร์ กลับมาจากมหาลัยกิ๊บก็ตรงมาทำคลิปโปรโมทงานลูกค้าตามปกติทว่าพอทำงานเสร็จส่งไป กิ๊บก็พบว่าผู้ติดตามในโซเชียลลดลงตั้ง 143 คน โห ใจร้ายมากอะ่ะ ไม่เห็นต้องกดเลิกติดตามเพราะทำงานโฆษณาเลยอะ่ะ จริงๆไอดอลก็เป็นมนุษย์นะคะ เขาก็ต้องกินต้องใช้อ่ะ ไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกินน่ะ อยากให้ผู้ติดตามทุกคนเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ให้กำลังใจแทนที่จะกดเลิกติดตามจัง คือถ้ายินดีด้วยแบบเอ้ยมีสปอนเซอร์เข้าด้วยเหรอ ยินดีด้วยนะอะไรแบบนี้มันจะน่ารักกว่าเยอะเลยอะวันที่ 61 วันนี้เป็นวันเทศกาลวาเลนไทน์แต่เรื่องรักๆกิ๊บยังไม่สนใจเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ร่วมนะ กิ๊บเห็นว่าตรงพื้นที่ส่วนกลางแถวหน้าลิฟต์มีชุดอาหารมาส่งด้วยค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่านอกจากอาหารพวกสำเร็จรูปในตู้แล้ว ยังมีชุดอาหารจานใหญ่มาเสิร์ฟด้วย ถึงแม้ว่าเวลากินต้องเลือกดีๆ เพราะมีทั้งของดีและของเน่าก็เถอะ กิ๊บกินยังไม่ทันจะหมดจาน ก็ได้เวลาต้องไปเข้าเรียน กิ๊บก็เลยวิ่งไปทางที่ยังมีอาหารอยู่ในมือนี่แหละ นี่มันโมเมนต์โมเอะชัดๆ เรียนเสร็จก็ได้เวลาทำกิจกรรมในวันแห่งความรัก แม้กิ๊บจะยังไม่มีคนที่สนใจเป็นพิเศษ แต่กิ๊บก็อยากจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ เพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยโทรชวนอาวามาที่คาเฟ่แล้วก็เริ่มทำการจีบเธออย่างหนักหน่วง ที่เลือกอาวานี่อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี แต่ว่ามันก็เป็นเพราะผลประโยชน์ล้วนๆเลยนะ อาวาเขาเป็นลูกบุญธรรมของดาราท่านหนึ่งที่ดังมากๆ ถ้าหากได้มีข่าวกับเธอก็ฟังดูไม่แย่ แถมยังเป็นผู้หญิงเหมือนกันอาจจะเป็นกระแสคู่จิ้นก็ได้ และที่สำคัญโมเมนต์มันดูน่ารักตะมุตะมิดีด้วยค่ะ ดูสิคะ น่ารักเนาะ วันต่อมาเนื่องจากเป็นวันหยุดกิ๊บก็เลยเร่งทำการบ้านแต่เช้า สายๆก็ออกไปซ้อมเต้น แล้วก็ไปว่ายน้ำผ่อนคลายตอนเย็น วันที่ 63 มื้อเช้าของหอพักวันนี้เป็น lobster ไม่รู้ว่าทำไมมันหรูแบบนี้แต่ว่าลาภลอยเลยค่ะ กินเสร็จกิ๊บก็มาวาดรูป แล้วก็มาส่องรางวัลปณิธาน ซึ่งตอนนี้กิ๊บเก็บแต้มได้ 4,015 แต้มแล้ว กิ๊บก็เลยเลือกแลก skill นักปราชญ์เพราะมันช่วยให้เพิ่มความสามารถได้เร็วขึ้นด้วย จากนั้นกิ๊บก็มาเขียนงานนิพนธ์เพิ่งรู้เนี่ยแหละค่ะนอกจากการบ้าน และสอบปลายภาคแล้วมันยังมีต้องทำงานนิพนธ์ด้วย มิน่าล่ะเทอมที่แล้วกิ๊บมีตัวหนึ่งที่ได้ B ลบสงสัยพวกกิ๊บไม่ได้ทำนิพนธ์ส่งแน่ๆเลยทำจนบ่ายกิ๊บก็ออกไปสอบปลายภาค ก่อนจะกลับมาทำนิพนธ์ต่อ แต่กิ๊บก็อยากจะตีตัวเองเหลือเกินค่ะ เห็นอยู่ใช่ไหมว่ากิ๊บทำนิพนธ์น่ะ แต่ว่า กิ๊บไม่รู้ว่าต้องกดส่งนิพนธ์ผ่านอีเมลไปให้อาจารย์ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่ากิ๊บทำแล้วก็ไม่ได้ส่ง แต่กว่าจะรู้ว่าตัวเองทำพลาดไปก็ตอนเกรดออกนี่แหละ และใช่ค่ะ วันที่ 64 กิ๊บช็อกกับผลเกรดตรงหน้า มี A บวกแค่วิชาเดียวที่เหลือ B B แล้วก็ C ลบ เกรดเน่ากว่าเทอมที่แล้วอีก ไม่ได้การแล้วค่ะ ครั้งต่อไปเป็นครั้งสุดท้าย กิ๊บจะต้องเอา A ทุกวิชาให้ได้ ลงทะเบียนเรียนเสร็จปุ๊บ กิ๊บก็มาทำการบ้านทันที วันที่ 65 เรียนเสร็จกิ๊บก็กลับมาทำการบ้านต่อ ทำเสร็จปุ๊บก็ต่อได้เขียนนิพนธ์ปั๊บ แล้วก็ทำยาวๆรวดเดียวจนเสร็จ บอกเลยค่ะว่าเทอมนี้กิ๊บจริงจัง gaming มาก ทำการบ้านเสร็จก็มาเช็คงานนิพนธ์ต่อดูแล้วคุณภาพมันไม่ค่อยดี กิ๊บก็เลยแก้ใหม่ และเขียนเพิ่มเติม ทำจนมั่นใจแล้วว่าคุณภาพงานนิพนธ์ดีจริงๆ กิ๊บจึงส่งให้อาจารย์ตรวจ บอกเลยค่ะว่ากิ๊บเป็นคนแรกของสายวิชาที่ส่งเลย หนักไม่หนักทำงานจนจอฟ้าคิดดู พอเช้าวันที่ 66 หลังคุยเมลกับอาจารย์ กิ๊บก็เพิ่งรู้ว่ามันมีการบ้านการนำเสนอด้วย ให้หาหัวข้อบางอย่างทำการค้นคว้า วิจัย และรวบรวมข้อมูลมาแปะในบอร์ดเพื่อ present พอกลับมาจากชั้นเรียน กิ๊บก็รีบตรงมาทำการบ้านที่เพิ่งได้มา โอ้ กิ๊บว่ากิ๊บน้ำหนักขึ้นอีกแล้ว เอาเถอะเดี๋ยวค่อยไปลดทีเดียวก็ได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ตอนนี้เน้นไปที่การเรียนเป็นหลักกันแล้วกัน ตลอดทั้งวันกิ๊บแทบไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยค่ะ ไหนจะออกไปเรียน ไหนจะต้องกลับมาวาดรูปเพื่อรักษาระดับชื่อเสียงของตัวกิ๊บไหนจะต้องทำการบ้าน บอกเลยค่ะว่ากิ๊บจะบ้าตายอยู่แล้ว แต่ก็โค้งสุดท้ายแล้วอ่ะ จะพักตอนนี้ไม่ได้ เรียนเสร็จกลับมาหอ กิ๊บก็เอาข้อมูลคร่าวๆ มาแปะบนกระดาษติดไว้ก่อน จากนั้นก็ใช้คอมในการหาข้อมูลเพิ่มเติม ทำการบ้านจนเช้ามืดของวันที่ 67 กว่าจะได้นอนพักก็ช่วง6โมงเช้าเลย แต่นอนเยอะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวงานไม่เสร็จ นอนไป4ชั่วโมงกิ๊บก็ต้องตื่นมาทำการบ้านต่อ นี่มันชีวิตจริงของกิ๊บในชาติก่อนตอนอยู่ช่วงมหาลัยชัดๆเลย และในตอนที่กิ๊บกำลังเอาข้อมูลที่รวบรวมมาแปะบนบอร์ดนำเสนอ กิ๊บก็สังเกตเห็นสปอตไลท์ พอเดินตามแสงไป ก็พบว่าตอนนี้มหาลัยกำลังมีงานกีฬาสี ไม่ร่วมก็คงไม่ได้ กิ๊บก็เลยแวะเข้าไปร่วมสักหน่อย แต่แบบเข้าไปได้แค่กายเนื้อ กายจิตไม่ได้เข้าไปด้วยมันจะสนุกอะไรล่ะ รู้งี้ไม่เข้าร่วมดีกว่า จบงานกีฬาสีกิ๊บก็มารวบรวมข้อมูลแปะกระดานต่อ ทำเสร็จก็ลองซ้อม present ดู กิ๊บรู้สึกว่าข้อมูลที่เตรียมไว้มันยังไม่มากพอเลยฮะ งานมันดูแย่ๆ กิ๊บก็เลยตัดสินใจแก้งานชุดใหญ่ แก้สักพักงานนำเสนอก็ออกมาพอใช้ได้ แต่ยังค่ะ ยังไม่ดีเท่าที่กิ๊บคาดหวังไว้ กิ๊บก็เลยแก้ต่ออีกรอบ และในที่สุดงานนำเสนอของกิ๊บก็ออกมาดีเยี่ยม เนื้อหาแน่น ที่เหลือแค่เอาไปส่งเท่านั้นเอง วันที่ 68 วันนี้มีสอบปลายภาค 2 วิชา กิ๊บค่อนข้างมั่นใจในการสอบคราวนี้มาก ตอนเรียนกิ๊บก็จดโน้ตเอาไว้เยอะ การบ้านก็ทำครบ คิดว่าเกรดเทอมนี้ต้องไม่ต่ำกว่า A ทุกวิชาแน่นอน พอสอบทฤษฎีเสร็จที่เหลือก็แค่วิชาภาคปฏิบัติที่ต้องส่งนิพนธ์กับงานนำเสนอ ไม่มีอะไรน่ากังวลใจแล้วค่ะ กิ๊บก็เลยชวนเพื่อนๆออกมาดื่มกันที่บาร์นอกมหาลัย และด้วยความป๋า กิ๊บก็เลยเหมาเครื่องดื่มเพื่อเลี้ยงเพื่อนๆทุกคน โอ้ สงสัยจะมีคนดื่มมากไปหน่อย ตีกันในร้านซะแล้ว ในช่วงเช้าของวันที่ 69 วันสุดท้ายของการสอบ กิ๊บชวนเพื่อนๆมาที่ห้องสมุดกะว่าจะมาทบทวนบทเรียนที่เหลืออีก 2 วิชา ทว่าอยู่ๆอาวาก็โมโหที่กิ๊บคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่น ตอนแรกนางเดินไม่พอใจออกไป กิ๊บก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น โมโหเรื่องอะไร แล้วจู่ๆนางก็เดินกลับมา แล้วก็ตบโซเฟียหน้าตาเฉย อะไรกันเนี่ย กิ๊บกับโซเฟียไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย เราก็แค่คู่หูเพื่อนนักดนตรีวงเดียวกันเฉยๆอะ อะไรนางจะขี้หึงปานนี้ นี่ขนาดไม่ได้เป็นแฟนนะเนี่ย เอาเป็นว่ากิ๊บเผ่นออกจากห้องสมุดแล้วก็ตรงไปสอบดีกว่า แน่นอนกิ๊บไม่ลืมที่จะส่งงานนำเสนอด้วย วันที่ 70 ไม่ไหว กิ๊บเริ่มทนไม่ไหวกับความกลมของตัวเอง กิ๊บรีบไปที่ยิม แล้วก็ทำการวิ่งอย่างสุดกำลัง บางทีกิ๊บก็รู้สึกแบบชีวิตนี้ทำไมมันถึงได้อ้วนง่ายขนาดนี้ก็ไม่รู้ วิ่งจนเหงื่อท่วม กิ๊บก็ไปอาบน้ำล้างตัว แล้วก็ออกมาทำการต่อยมวย ในตอนนั้นเองเกรดกิ๊บก็ออก อย่างที่คิดเลยค่ะ A ทุกวิชา A บวก3ตัว A ธรรมดา1 แต่ทั้งที่เป็นแบบนั้นเกรดเฉลี่ยก็ยังคงเป็น A ลบ สงสัยเพราะเกรดตอนเทอม2กิ๊บฉุดแน่ๆ แล้วทราบเกรดเสร็จแล้วกิ๊บก็ได้รับการแจ้งเตือนว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีจบการศึกษา กิ๊บออกกำลังกายจนดึกในที่สุดหุ่นก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม จากนั้นกิ๊บก็กลับมานอนต่อที่หอจนเช้า ตอน 10 โมงครึ่งพิธีจบการศึกษากำลังจะเริ่มต้นขึ้น พอมาถึงกิ๊บก็สวมชุดครุยพร้อมแล้ว ด้วยความที่ต้องใส่หมวกทำให้ไม่เห็นผม twintail กิ๊บยืนถ่ายรูปกับเพื่อนๆอยู่สักพักก็ได้เวลาเข้าไปรับใบประกาศ แล้วเข้าไปได้แต่กายเนื้อกายจิตเข้าไปไม่ได้ โหดร้ายมากทั้งที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันนะแท้กิ๊บได้แต่รออยู่ด้านนอก รออยู่สักพักใหญ่ ในที่สุดพิธีรับปริญญาก็เสร็จ เอาภาพมันดึงอะอดเห็นฉากน่าจดจำเลย เอาเป็นว่ากิ๊บยืนคุยกับเพื่อนนักศึกษาอยู่สักพักก็ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยมัสคอตประจำโรงเรียนเนาะใช่ปะแหมพอเห็นล็อบสเตอร์แบบนี้ กลับมาที่หอกิ๊บก็เลยมานั่งกินล็อบสเตอร์เป็นมื้อสุดท้ายซะเลย จากนั้นไม่นานทางมหาลัยก็แจ้งให้กิ๊บเก็บของและย้ายออกไปจากหอพัก แต่เอาจริงๆกิ๊บไม่ได้มีของอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้ว กิ๊บก็เลยเอาเวลามานั่งดูอาชีพที่น่าสนใจ มีคนดังในโลกออนไลน์ด้วยแฮะ ถ้าทำอาชีพนี้ได้เงินเยอะ แถมวันหยุดก็เยอะด้วย ว่าแต่ทำไม ทำงานในโลกออนไลน์มันต้องมีวันทำงานกับวันหยุดด้วยหว่า มันต้องทำอยู่ที่บ้านทุกวันไม่ใช่เหรอ อาชีพต่อไปก็เป็นนักบันเทิง อันนี้เน้นไปที่นักร้องนักดนตรี ถ้าเป็นไอดอลเลือกอันนี้น่าจะเข้ากว่าหรือเปล่านะ อีกอันที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเป็นนักแสดง เป็นดาราก็น่าสนใจนะคะ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นว่าตรงหลักสูตรที่เรียนมาล่ะ ส่วนอันนี้ก็นักแสดงตลก เอ้าแล้วทำไมนักแสดงตลกมันถึงตรงกับสายที่กิ๊บเรียนมามากกว่า เอาเป็นว่ากิ๊บยังไม่เลือกกันแล้วกันค่ะ ตอนนี้เน้นหาข้อมูลบ้านที่จะย้ายเข้าไปอยู่ดีกว่า พอถึงเวลากิ๊บก็ย้ายออกจากมหาลัย แล้วก็ทำการย้ายเข้าบ้านใหม่ที่เพิ่งซื้อมา และนี่ก็คือบ้านหลังใหม่ของกิ๊บค่ะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเข้าประตูมาปุ๊บก็จะเจอห้องครัว แล้วก็มีโซนรับแขกและโซนกินข้าวเป็นโซนเดียวกัน บ้านหลังนี้มี2ห้องนอน ซึ่งเดี๋ยวกิ๊บคงจะแต่งใหม่อะนะ เพราะกิ๊บไม่ชอบสีเขียว แถมอยู่คนเดียวจะเอาห้องนอนไปทำอะไรต้อง2ห้อง คืนนี้กิ๊บก็เลยใช้เวลาในการ renovate ตลอดทั้งคืน พอเช้านี้ที่สุดบ้านหลังใหม่ของกิ๊บก็ตกแต่งเสร็จเริ่มจากโซนแรกโซนห้องครัวก่อนเลย กิ๊บวางของตกแต่งไว้เยอะแยะ อยากจะให้มันดูรกนิดหน่อยเดี๋ยวได้ดูมีชีวิตชีวา นี่ค่ะ เปิดกำแพงแล้วดูดีขึ้นมากเลยว่าไหม ตรงห้องนอนเล็กกิ๊บเอาของออกทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจกบานใหญ่ ห้องนี้เอาไว้ซ้อมเต้นซ้อมการแสดงซ้อมร้องเพลงอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะค่ะ เปลี่ยนแค่สีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ให้มีโต๊ะคอมเล็กๆวางอยู่ตรงนี้ จะว่าไปกิ๊บเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะ ถ้ากิ๊บอยากจะประหยัดไฟกิ๊บก็แค่ตั้งค่าไฟในบ้านให้เป็นไฟอัตโนมัติก็ได้นี่หว่า แบบนี้ไฟจะได้ไม่ถูกเปิดตลอดเวลา น่าจะช่วยประหยัดค่าไฟไปได้เยอะเลย ตื่นมากิ๊บก็มาฉลองขึ้นบ้านใหม่โดยการทำมาม่าเกาหลี หมูไม่มี แค่ตอกไข่ลงไปก็โอเคแล้วล่ะ กินเสร็จกิ๊บก็มาเปิดคอมเพื่อเลือกอาชีพ กิ๊บตัดสินใจแล้วค่ะว่ากิ๊บจะเป็นนักแสดง จากไอดอลสาวสู่นักแสดงชื่อดัง ด้วยอายุด้วยอะไร กิ๊บเลือกแบบนี้ก็น่าจะดีที่สุดอะเนาะ พอเลือกได้ว่าจะเป็นไอดอลก็ต้องมาเลือกว่าจะเซ็นสัญญากับเอเจนซี่เจ้าไหน หลังจากอ่านรายละเอียดกิ๊บก็เลือกบริษัทจัดหานักแสดงเวลสูตรจริงๆก็ดูน่าสนใจทุกที่นะคะ แต่บริษัทนี้เห็นเขาบอกว่าสามารถต่อรองค่าตัวได้ด้วย พอเลือกเสร็จเนื่องจากกิ๊บมีปริญญาสายนี้โดยตรงกิ๊บก็เลยได้โบนัสค่าเซ็นสัญญามาอีก 1,250 บาท ดูเหมือนจะไม่เยอะแต่ถ้าตอนทำงานแล้วได้โบนัสแบบนี้ก็คุ้มอยู่นะ พอเซ็นสัญญาปุ๊บกิ๊บก็รีบของานมาเลือกทำปั๊บ รายละเอียดงานก็มีหลายอย่างทั้งงานโฆษณา งานเพลง งานวิดีโอ และงานนักแสดง งานมีเยอะแยะมากมาย แต่ละงานก็มีรายละเอียด วันเวลารายได้โดยประมาณ และทักษะที่แนะนำในการรับงาน ซึ่งทักษะของกิ๊บผ่านทุกอันอยู่แล้ว ดูอยู่สักพักกิ๊บก็ตัดสินใจเลือกงานแรก เป็นงานนักแสดงสมทบ ในหนังเรื่องผจญภัยทะเลเดดซี โดยต้องไปคัดตัววันศุกร์ตอน9โมงเช้า เพราะงั้นวันนี้ทั้งวันกิ๊บก็เลยว่างบ่ายๆเพื่อนๆก็แวะเข้ามาที่บ้านเพราะรู้ข่าวว่ากิ๊บเพิ่งจะย้ายบ้านมาเมื่อคืน ตอนรับเพื่อนเข้าๆแล้วกิ๊บก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับหน้าร้อนตัวใหม่ กิ๊บว่าบางทีกิ๊บอาจจะไม่ได้อ้วนแต่เสื้อผ้าทำให้กิ๊บดูอ้วนหรือเปล่า เปลี่ยนเสร็จก็ประมาณนี้ ตึงๆคับๆข้างหน้านิดหน่อย แต่ถ้าไม่ใส่แบบนี้ก็คงไม่ได้เนาะ เพราะถ้าเสื้อมันหลวมๆมันก็จะดูมีพุงอีกอะเกิดเป็นคนอวบก็จะมีเรื่องกุ้มใจของคนอวบอะเนาะ กิ๊บมาซ้อมการแสดงในห้องกระจก ระหว่างนั้นก็เอาใบปริญญาและรูปตอนรับปริญญาไปแขวนไว้ที่ผนัง ในตอนนั้นเองกิ๊บก็เพิ่งสังเกตเห็นว่า หลังบ้านกิ๊บมีคลองเล็กๆ แล้วก็มีป้ายปักว่าเป็นจุดตกปลาอยู่ด้วย กิ๊บไม่รอช้ารีบตรงมาลองตกปลาทันที นอกจากจุดตกปลาก็ยังมีจุดขุดแร่ด้วย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเอาแร่พวกนี้ไปทำอะไรอะ่ะ วันที่ 73 ตอน 9 โมงเช้ากิ๊บออกไปคัดตัว แล้วก็กลับมาพร้อมข่าวดีว่าคัดตัวผ่านแล้วตอนเกือบเที่ยง โดยวันเริ่มถ่ายจริงก็คือวันเสาร์ตอนเที่ยง ก่อนไปถ่ายก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยการพัฒนาทักษะการแสดงและพัฒนากำลังกาย จะว่าไปพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของกิ๊บด้วยเนี่ยสิ สงสัยคงต้องจัดแบบง่ายๆที่บ้านเหมือนเดิมละมั้ง ช่วงเย็นๆกิ๊บแวะมาบ้านใหม่ของเพื่อนสาว ด้านในสวยและดูดีมาก แต่ก็ดูเยอะเกินไปสำหรับอยู่คนเดียวกิ๊บก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอยากอยู่เท่าไหร่ กิ๊บมายืมสระว่ายน้ำของบ้านเพื่อนว่ายวนเป็นรอบๆเพื่อพัฒนากำลังกายว่ายเสร็จก็มานั่งกินปิ้งย่างริมสระเช้าวันที่ 74 กิ๊บอบเค้กวันเกิดเตรียมมาไว้ พอเที่ยงก็ออกไปที่สตู รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาลองทำอะไรแบบนี้ กิ๊บเดินตรงมาที่ห้องแต่งตัวดารา สวัสดีค่ะพี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โอ้โหพี่ตกแป้งเยอะไปหรือเปล่า อือหือ หายใจไม่ออก จำเป็นต้องฉีดน้ำหอมขนาดนี้ใส่หน้าดูไหมคะเนี่ย โอเค ต่อไปทำอะไรคะ เฮ้ย จะเล็มผมหนูเหรอ พี่เอาออกแค่นิดเดียวพอนะคะคือว่าหนูขออย่าจะตัดผมหนูเยอะก็แล้วกันนะคะ หนูยังต้องใช้ทรงผมที่ทำมาหากิน What? ทรงผมบ้าอะไรเนี่ย มันจะกลับเป็นทรงเดิมได้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่ากิ๊บต้องไปอยู่ทรงนี้ตลอดไปหรอกนะ โอ้ my god <laughs> รับผมไม่ได้อะอะไรวะเนี่ย โอเค ต่อไปก็เปลี่ยนชุด ยืนตรงนี้ใช่ไหมคะ วัดตัวเลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไซส์ข้างหน้าหนูอาจจะใหญ่นิดนึง ฮึบ โอ้ พอชุดนี้ก็เข้าดีเหมือนกันนะคะเนี่ย จะว่าไปเนื้อเรื่องเป็นแนวโจรสลัด กิ๊บแต่งเป็นชุดโจรสลัดหญิงก็ถูกแล้วแหละ กิ๊บพยายามทำตามคำแนะนำที่ขึ้นด้านบนให้ครบ ก่อนจะไปขึ้นแสดงจริง ทั้งซ้อมการแสดง ทั้งทำความรู้จักกับทีมงาน ฉากแรกที่ต้องถ่ายทำก็คือฉากขับเรือ เพื่อตามหาสมบัติวันพีซ จากนั้นบทต่อไปก็คือบทจีบ แต่กิ๊บไม่แน่ใจว่ากิ๊บต้องแสดงกับคนไหน กิ๊บนึกว่าต้องแสดงบทจีบกับคนนี้ที่ไหนได้ ผิดคิวนี่หว่า กับไอ้หมอนี่กิ๊บต้องแสดงฉากต่อสู้ต่างหากล่ะ เขินเลย บทจีบกิ๊บต้องแสดงกับนักแสดงหญิงอีกคน และสุดท้ายก็แสดงบทกัดคอกับนักแสดงชาย กิ๊บว่าเนื้อเรื่องเริ่มแปลกๆละ โจรสลัดสาวขับเรือมาเจอโจรสลัดหนุ่ม หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือดโจรสลัดสาวก็ได้หัวใจของหญิงสาวไปครอง ทว่าที่จริงแล้วร่างจริงของโจรสลัดสาวก็คือแวมไพร์นั่นเอง ละ ถ่ายทำเสร็จกิ๊บก็ได้เงินค่าตัว 1,700 ถือว่าไม่เลวสำหรับงานแรกของนักแสดงสมทบนะคะ กลับมาถึงบ้านอีกทีก็ช่วง3 ทุ่ม กิ๊บชวนเพื่อนๆ มาฉลองวันเกิด แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือดีเหลือเกิน งอนว่ะ วันที่ 75 วันนี้เป็นวันที่แต้มทักษะขึ้นไว กิ๊บก็เลยใช้เวลาทั้งวันไปกับการฝึกเต้น ตกปลา และเขียนบทหนัง แหม ถ้าสักวันกิ๊บได้เล่นหนังที่ตัวเองเขียนก็คงจะดีนะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการถ่ายละครครั้งแรกของกิ๊บ การจะเป็นไอดอลระดับโลกเราต้องลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง การได้ถ่ายโฆษณา ถ่ายละคร ถ่ายซีรีส์ ยิ่งทำให้ผู้คนจดจำเราได้มากขึ้น อีก 25 วันสุดท้ายกิ๊บเชื่อว่ากิ๊บจะต้องไต่ไปถึงระดับโลกทันแน่นอน มาเป็นกำลังใจให้กิ๊บด้วยนะคะ แน่นอนว่ากำลังใจที่ทุกคนส่งให้กิ๊บได้ดีที่สุดก็คือการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นี่แหละค่ะ ชอบฉากไหนก็เม้นต์เลยนะ อ่านแล้วใจฟูหายเหนื่อยเลย คลิปหน้าเป็น EP สุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้กิ๊บคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่เสาร์หน้า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาแล้วมาแล้วสติกเกอร์ลาย Gibpuri ลายใหม่ สามารถซื้อได้แล้วที่ LINE Store เป็นสติกเกอร์รูปแบบเติมคำอยากให้พูดคำว่าอะไร พิมพ์เลย ลายเก่าๆก็ยังมีขายอยู่นะคะ อย่าลืมสะสมกันให้ครบนะ